หนูอยากกินน่ะ
มันกินไม่ได้มันของแม่มันเปรี้ยวนะ
หนูอยากกิน
แล้วขมด้วยมันขมมาก
หนูเพชรไม่ติดกล้องนะ
ขม ว้า
ทำไมไม่ติดกล้องบ้างเลยนะ
เพชรเพชรอย่าทะลึ่ง เพชร
เพชรติดกล้องเลยนะ
เออ
กินของแม่ไหม
กินของแม่ไม่ได้อันนั้นของแม่นะ นูนะคะเอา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 อะไรมาปิดกล้องหอยไหมพี่น้องเอาสุดไหม
ชุดใส่ดีกว่า
เออชุดใส่เนี่ยเนี่ยชุดใส่คนนี้ก็นั่งกินอยู่เนี่ย เนี่ย
แล้วแม่ทำขนมปังให้
เออทำขนมปังให้อันนี้คืออันนี้คือไข่ต้มหนู อันนี้คือส้มโอหนูนะคะคือกินเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ยายก็จะกินข้าว พี่พลอยพี่พลอยทำอะไรจ๊ะพี่พลอยกินขนม
กินขนม
กินขนมอร่อยไหมลูก ขอบคุณสิคะใคร มีคุณยายเอาขนมมาให้ขอบคุณมากเลย
เยี่ยมอร่อยจริงๆอร่อย
อร่อยจริง อร่อย เฮ้ยนะ เลยหัวน้ำอยู่พี่น้อง
เมียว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 
เมียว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  เอา เอาเอาผ้าถุงมาปิดกล้องค่อย
ตาน้อยหาพี่พลอยมา
เออ
ตาน้อย
ตาน้อยอยู่ไหน มาหาเพชรหน่อย
ตาน้อยตาน้อย
ตาน้อย
แม่ไปเรียกตาน้อยให้
เหรอใครจะไปเรียกใครจะไปเรียกให้เหรอ
พี่ไปเรียกตาน้อยพี่พลอย
โอเคโอเคโอเคเพชรจะไปเรียกตาน้อยอืมเพชรจะไปเรียกตาน้อยเรียกตาน้อยเลย
ตาน้อย
ตาน้อย ตาน้อย <laughs> คนนั้นก็เล่นด้วยได้ไหม <laughs> ตาน้อยโอ้ยตาน้อยตาน้อยเอ้ย ตาน้อยเอ้ยตาน้อยจ๋า
ไม่ไปเรียกตาน้อย
ตาน้อยนั่งอยู่เนี่ยดูดิไปดูดิดูคอย ยัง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  โอ้โอ้นี่แหละขาซ้ำว่าเป็นอย่างนี้อะไรแหล่นั่นนี่ไอ้ทิศเราจะเป็นคนแบบแห้งไปแห้ง ขาแหล่ขาซ้ำเหมือนอืม อืม อืม คันเขียวคันเขียวคันเขียว
โอ้ ไม่ใช่ตาน้อยนี่บอย
อ๋อน่ะเห็นไหมสรุปแล้วไม่ใช่ตาน้อยนี่พลอย
ตาน้อยขนม
ไม่ไม่มาเล่นมาเล่นกันพี่พี่พี่พลอยมาเล่นกันมาเล่นตาน้อยกับน้องเพชรหน่อย ไปไปเล่นพ่อกับแม่
น้ำน้ำไปเหรอ
เดี๋ยวไว้
อยากให้มือบุกพ่อพ่อไปทำงาน
เหรอ พ่อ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 นอนหรือยังตอนนี้พ่ออยู่ขอนแก่น
พ่อไปกับพ่อ
เออ
พ่อไปกับมุมี
เอาเหรอกับใครมั่ง
กับอาร์ต
กับอาร์ตอาร์ตแล้วแม่ไปกับใคร
พ่อไป แม่ไปแม่ไปกรุงเทพ
แม่ไปกรุงเทพไม่ไม่แม่นอนอยู่ พ่อนอนแม่เพิ่งนอนแม่เพิ่งนอนแม่เพิ่งนอนตอนแกล้งๆนี่อย่าเพิ่งไปปลุกนะให้แม่พักผ่อนนะลูกนะ
แม่แต่แม่แต่แม่แต่แม่ไปตามไหน
อืม อืม
เดี๋ยวไม่ไปเป็นตาไหน
อืมอะไรนะลูก
แม่ไปตาไหนนะ
อะไรกันนะเนาะ
ตาไหนตาไหน ตาไหน
แต่อะไร
ตาไหน
อืมอืม
ตาไหน
ตาน้อยจ้าอุ้ยตาน้อยมองมาเร็วอุ้ยตาน้อยมองมาเร็วเหรอ
หนาวหนาว
หนูไปดูที่หนูไปดูที่หนูไปเรียกที่พลอยเหมือนที่สุดพี่พลอยต้องไปเล่นแต่เนาะพี่พลอยต้องไปนั่งตรงโน้นให้น้องเพชรเรียกอะ ไม่เอาเหรอ ใครกลัว ไม่ไม่เมื่อคืนนี้ยายถามหน่อยเมื่อคืนนี้หนูออกไปหาพ่อหนูดีใจไหม หนูดีใจแล้วหนูได้ร้องเพลงกับพ่อไหม แล้วหนูตอนนั้นหนูหิวข้าวใช่ไหมเมื่อคืนนี้หนูหิวข้าวนะคะมาเดินมาหายายบอกว่าอยากกินขนมกินขนม แต่ไม่มีใครไปเอาขนมให้หนูหนูก็เลยงอแงเมื่อคืนเนี่ย เพราะว่าหิว
ไม่ได้เรื่องก็
เพราะว่าอยากออกไปหน้าเวทีก็เลยไม่ดื่มนมเมื่อคืนนี้ทีนี้หิวเลย
จุย แต่ไม่อยากไปเจอวันดีทีค่ะ
ไปไหนคะ
อยากไปเรื่องดีทีนิดนึง
อยู่ตรงไหนนิดนึงอ่ะ ข้างบนนู้นเหรออยู่บนเวทีเขาบอกว่าเขาอยากอยู่บนเวท
ไปีแดนน้องนอน
จ๊ะ น้องนอนเหรอ
ไหนน้องนอน
ขอบคุณตุ๊กตาตัวใหญ่ให้หนูด้วย ขอบคุณทุกอย่างเลย
นี่ไง
ของขวัญหนูเยอะเลยอือมีตรงนั้นด้วยดูดูดูมีตรงนั้นด้วยเขากอดอยู่นู่นนู่นตรงนั้นด้วย
คอยดีด้วย
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกอย่างเลยมีขนมนมเนยมีทุกอย่างเลยอันนี้เขานึกเขาเฮ็ดไว้ข่อยก็สิได้กินได้นี่ กินกับกาแฟ ของข่อย